สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมนอกสายนะครับ เป็นพระปิดตากับจุ่มรักนะครับ ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน จุ่มรักองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ รักนี่โอ้โห เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ คือพอถ่ายเข้าไปแล้วมันมืดอย่างนี้นะครับ ถ่ายรูปแล้วมันมืดนะครับ เลยต้องอัดเป็นคลิปวิดีโอให้ดูจะได้เห็นความสวยงามนะครับ <coughs> ขออภัยครับ แต่จะให้ดูรอยลักย่นหมดแล้วนะครับ รักเก่านะครับ พระจุ่มรักนะครับ ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ด้านหลังน่าจะมียันนะ มีร่องรอยอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมว่าเก่าแค่ไหนนะครับ ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับมาเดี๋ยวให้ชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับ นี่โอ้โหเห็นไหมพอลงกล้องแล้วจะเห็นเลยรักเก่านะครับ นี่นะครับผมให้ดู โอ้โหนี่ดูรอยย่นของรักนะครับ เก่ามีอายุนะครับ พออัดคลิปถ่ายรูปแล้วมันออกดำๆนะครับ แต่อย่างนี้นี่ดูดิโอ้โหสวยงามนะครับ อย่างนี้ครับ พอถ่ายรูปมันดำนะครับ ผมก็ไม่รู้จะ <laughs> ทำไงคือถ่ายได้เหมือนองค์จริงนี่จะสวยมากอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมความเก่าของพระนะครับ โอ้โหดูดินะครับ แตกลานหมดแล้วนะครับ นี่คือปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ผมให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ เราก็จะได้เห็นความเก่าของรักนะครับ คือมองดูมันไม่เห็นนะครับ ต้องลงกล้องแบบนี้นะครับ คือผมอัดคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยพระมันดำเลยนะครับมาดูไม่เห็นรายละเอียดนะครับ ต้องลงกล้องส่องพระแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดนะคนที่เล่นเท่านั้นนะครับ ที่จะเข้าใจนะคนไม่เล่นก็ไม่เข้าใจนะครับ อย่างนี้ผมจะให้ดูความสวยงาม ความคมชัดลึกนะครับ ความยุบย่นเก่านะครับ พระนี่จุ่มรักนะครับ เป็นผงและจุ่มรักไม่คุกรักนะครับผมนี้จุ่ม พระปิดตาหลวงปู่ไข่จุ่มรักนะครับ พอลงกล้องแล้วมันจะเห็นความสวยงามเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ตาตรงนี้สวยจริงๆนะครับ ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ดูชอบดูสนใจก็หลังไมค์มานะครับ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผมก็อยู่อัดคลิปอยู่ประมาณ 3 นาทีนิดๆถึง 4 นาทีนะครับผมให้ดูลงกล้องให้เห็นนะครับ ชัดเจนนะครับ ผมจะถ่ายแบบนี้นะครับลงนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพพระโดยรวมนะ ภาพพระโดยรวมจะสวยไหมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ อย่างนี้ดูเห็นไหมมันจะแตกต่างกันเลยนะครับ กับที่ลงกล้องลงกล้องเลยสวยงามมากนะครับ เห็นรายละเอียดเยอะนะครับถ้าอย่างนี้ดำนะครับใครดูชอบใครดูสนใจนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ